สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมา test ปืนสไน ฉายาก็ ขอเป็นเน้นโยกยิงแล้วกัน วันนี้ไม่ได้เอาตัวเรา เอาตัวพี่มาเล่นพี่ไม่อยู่ นะ ไปเราไปลุยกันเถอะ อะไร กลับเข้าสู่เกมสไนเน้นโยกก็คือ ไม่ต้องคิดอะไรมากเรายิงอย่างเดียว ยิงโยกยิงโยก เดี๋ยวทำให้ดู วิ่งไวไปเตรียมครับ นี่ สังเกตให้ดี ไม่ต้องกลัวว่าเราจะยิงไม่โดน เล็งเล็งรอ นี่ ดู ยิงไปเรื่อยโอ้ย โอ้ สับไม่ทัน เอาเก็บได้ด้วยเหรอชักมีดนะ อะไรช่าง 11 1ยิงเก่งยิงเก่ง มา แก้มือแก้มือ เฮ้ยแหลกแหลก เฮ้ย เน็ตอะไรเนี่ย ยืนนิ่งกันหมดเลย เปลี่ยนหลอดไหมไม่หลอด เล่นไก่ไม่ใช่เลยไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว งูรัวรัว อย่างนี้เหรอ ไม่รอด เนี่ย การใส่ชายโยก โยกสไนด์เร็วกว่า
Triple kill.
ยิงมันแม่นอยู่แล้วสไนด์อ่ะ ยิงให้แม่นแม่นเล็งไว้เล็งไว้ เนี่ย เราคิดอะไรมาก ใส่โยกให้เราได้เปรียบ เรากลัวจะแพ้หรอกสไนด์มันต้องตรงอยู่แล้ว ภายในวงกลมอ่ะ เห็นรอยบวกไหม รอยบวกเนี้ย ดูไว้นะ กระสุนของถ้าเกิดใส่ชายโยกนะ มันจะไม่เกินไอตัวบวกเนี้ย ยิงไปเถอะ ยิงให้ตายก็โดนนะ ข้อดีของการใส่ชายอยู่ ฉายาวิ่งที่ใส่ damage มาเพราะกลัวไม่ตายนะ แต่ใส่มาก็ดี หายไปกันหมด บูได้บูได้ อุ้ย โอ้ข้างบน เปรียบ ก็ตามนั้นโปไม่โปไม่รู้ แต่รู้ว่าสไนรัวมาก นี่ ยิงไป โดนแน่นอนสไนบวกเราอุ้ย พันเร็วเหลือเกิน โอ้นี่ อย่าสนใจ โอ้งั้นแหละ อุ้ย ยิงไม่ต้องเล็งก็ได้ กะว่าไม่จำเป็นต้อง กะว่าเราจุดตรงนี้นะ จุดตรงนี้ให้ลูกเป้าตรงนี้ไม่หรอก ใกล้ๆยิงเถอะโดนแน่นอนสมมติเป้านี้ตรงนี้ โอ้โห ชอบมาตอนเขาลอยจริง ไอ้สัตว์นี้มันยิงรัวจังเลย มาเป้านี้ เราไม่ต้องกลัวเรานั่งอย่างเนี้ยมันจะตรง เน้นนั่งยิงนั่งยิงนะกดได้กดแบบว่า ปุ๊บอย่างเนี้ย นั่งปุ๊บยิงเนี่ยมันจะออกตรงๆต้องกลัวเรายิงไม่โดนนะไม่ถนัดแต่ว่ามีด ยิงไป นั่งยิงแน่นอน โดน ไกลๆก็ใช้ได้ เฮ้ยไม่ตาย นี่โยกให้ไว อย่าสนใจ ออมทางไปกัน โอ้โห เช็คแบตตลอดเวลา นี่ไม่ตายเว้ย นี่ เทคนิคคือเน้นโยกไม่จำเป็นต้องมาโค อุ้ยแหลกอุ้ยไม่โดน ขอโทษด้วยพอดี ถ้าอัดคลิปแล้วมันก็ลองมา เทสโอ้ย อุ้ยไม่
Triple kill.
ด้านหลัง มาไหม เช็คแมตตลอดเวลา เฮ้ยจะโอ้อู้โยโยเฮ้ยไม่ตายแล้ว
Chain killer.
ผมอ่ะเอาเฮ้ยลาด นั่งยิงอย่างเนี้ย
Chain killer.
โดนแน่นอน เอ้าศูนย์หมด โอ้ มาวันนี้เราจะสเต็ปมีด จากกาก มีเพื่อนตายไหม เช็คแบบตลอดเวลา ขอหน่อย ย้ำนะเน้นนั่งยิง นั่งแล้ว ซ้ายขวาซ้ายขวา เราโยกเขายิงไม่ทันหรอก โยกแบบนี้โยกเร็วๆพอ โยกโยก โยกโยกโยกไว้ เอา โยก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 รัวๆอย่า เกาะ ว้าว อุ้ยดักเฮ้ย เฮ้ยอย่าเป็นหมด เป็นตัวโอ้โห แมนแท้ ตายตายตาย มีด M7 เรียบร้อย มองไม่เห็น เขาพิกัดหน่อย โอ้ยิงตก
Red team win.
ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ